สวัสดีครับ แฟนเพจ YouTube บ้านหวย Channel นะครับ ขอกล่าวสวัสดีอีกครั้งนะครับ จากเมื่อวานนี้นะครับ ผมได้ลง EP 255 ไปนะครับ เลข 3 ตัวมา 110 หน่วย 1 ตัวนะครับ ซึ่งสามารถนำไปทำชุดโต๊ดได้ทั้งหมด 85 ชุดไม่เบิ้ลนะครับ วันนี้จะนำเสนอหลักร้อยนะครับ หลักร้อย <coughs> นะครับ ผมนัดชื่อณัฐคมศรีเป็นพงศ์นะครับ เป็นเจ้าของ YouTube บ้านหวย Channel นะครับ ก็ขอเรียนให้ทราบนะฮะผมเกษียณแล้ว ผมรับราชการนะเกษียณแล้ว เกษียณหลายปีแล้วครับ คนอาวุธที่จบก็จบทางด้านวัดผลประเมินผลนะฮะเกี่ยวกับตัวเลขแล้วก็วิจัยนะครับวิจัยสังคมศาสตร์จากนิด้านะครับ ก็ให้ทราบคร่าวๆด้วยความน่าเชื่อถือนะครับ ท่านจะเชื่อถือหรือไม่ก็ต้องถามคนที่เขาติดแต่เป็นสมาชิกดวงมหาลาภมานานแสนนานนะครับทำมาหลายปีนะครับวันนี้ผมจะนำเสนอเลขหลักร้อย5ตัวนะครับ4ตัวนะครับ4ตัว ผมสำรองไว้1ตัวก็คือ5ตัว ถ้าเราจะใช้4ตัวมันก็ค่อนข้างเสี่ยงไปนิดนะครับ แต่ถ้าว่าเมื่อผมตรวจดูแล้วนะครับ ถ้าเราใช้4ตัวเนี่ย212งวดตั้งแต่งวด1ปี2558เป็นต้นมาเนี่ยนะครับ มันผิดไปแค่2งวดเองนะครับ หลักร้อย อันนี้ก็คือผมใช้สูตร9ตัวนะครับ จาก EP ที่255 ผมเรียนให้ทราบแล้วว่าสูตร9ตัวนะครับ มา110หน่วยงวดนี้ใช้สูตร9ตัวมา110หน่วยกับหลักร้อยนะครับ เอามารวมกันแล้ว กับสูตร9ตัวมา66สูตร รวมทั้งหมด148สูตร9ตัวนะครับ เอามาตรวจสอบหาหลักร้อยดู เพราะว่าการหาหลักร้อยเนี่ยก็บางคนนะครับ ส่วนมากจะชอบเล่น3ตัวเพราะมันจ่ายเยอะนะครับข้างนอกก็จ่าย500นะครับ บางคนก็550นะครับ ได้ลด ส่วนในเว็บไซต์มันก็จ่ายถึง 1,000 นะครับ บางเว็บก็1,000 กว่านะครับ ส่วนมากแต่ที่สมมติว่าถ้าท่านมีหลักร้อยเนี่ย ท่านมีเลข2ตัว10หน่วยบน2ตัวเนี่ย สมมติมีสัก10ชุดอ่ะตีถ้าว่า2ตัวบน10ชุดแม่นๆ ท่านก็เอาหลักร้อย4ตัวเนี่ยไปใส่ เราก็จะได้3ตัวตรงทั้งหมด40ชุดใช่ไหมอย่างที่เป็นต้น หรือท่านมี10หน่วย20ชุด เอาหลักร้อยไปใส่4ตัวทุกตัวเลยนะครับ มันก็จะได้3ตัวตรง80ชุด ซึ่งสามารถลงทุนได้เนาะ ลงทุนได้นะครับก่อนอื่นที่จะไปให้ดูตรงนี้นะครับ ผมขอกราบขอโทษในเมื่อวานนี้นะครับผมจำเกี่ยวกับเรื่องได้เรียนให้ทราบว่า ทำไมเราจึงมีฤดูร้อนฤดูหนาวเนื่องจากโลกเราเอียง 66.12 องศาจากแนวระนาบเหมือนเรือเอียง ตอนนี้ผมได้ <laughs> จำผิดนะจำผิดคือประเทศไทยเราเนี่ยอยู่ทางไม่ใช่อยู่ขั้วโลกใต้แบบ EP 255 ที่ผมเรียนไปแล้วต้องขอโทษขอแก้ตัวนะ จำผิดไปนะ เบลออายุมากแล้วเบลอ คือประเทศไทยเราอยู่ทางซีกโลกเหนือนะฮะซีกโลกเหนือ ในขณะนี้เนี่ย ขั้วโลกใต้เนี่ยมันหันเข้าหาดวงอาทิตย์ ขั้วโลกเหนือก็จะอยู่ห่างดวงอาทิตย์ออกไป แต่ประเทศไทยเราอยู่ในโซน เขตร้อนนะ โซนเขตร้อนก็คือทางภาคใต้เราเนี่ยอยู่เหนือเส้นศูนย์สูตรขึ้นมาประมาณ5องศานะครับ ส่วนทางภาคเหนือทางเชียงใหม่เชียงรายอะไรพวกเนี้ยก็จะอยู่ที่ 23.12 องศาเหนือประมาณนั้นนะครับ ก็ถือว่ายังอยู่ทาง ส่วนซีกโลกเหนือก็ขอแก้ตัวนะ อันนี้เรามาดูหลักร้อย5ตัว4ตัวนะ4ตัว หลักร้อย4ตัวซึ่งผมเรียนให้ทราบว่าจากทั้งหมดสูตร9ตัว148สูตรซึ่งไปรวมกับสูตรที่ผมทำ3ตัวเนี่ย110หน่วย3ตัวเนี่ย66สูตร เพิ่มอันนี้เข้ามาเป็น148สูตรอันนี้เป็นสูตรหลักร้อยโดยเฉพาะเอามาชนกันนะ มันก็จะได้หลักร้อย4ตัว ผมสำรองไว้5ตัวนะโดยขีดเส้นแดงขั้นไว้นะครับ ตัวที่5เนี่ยท่านจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะถ้าท่านใช้4ตัวมันก็น้อย แต่ถ้าใช้แค่น้อยมันก็เสี่ยงเนาะมันก็เสี่ยง นะครับมันก็เสี่ยง ก็ท่านได้ย้อนไปดูใน EP ที่255นะครับ ก็มีคนสนใจหลายคนนะครับถามว่าไอ้มันผิดหนึ่งงวดจริงเหรอก็จริงตามสูตรที่ทำให้ดูนะฮะ ผมไม่ได้เมคขึ้นมาท่านก็ติดตามมาแล้วกันนะฮะ สำหรับคนที่โทรเข้ามาก็คืออยากจะสมัครสมาชิกก็ผมเรียนให้ทราบว่าสมาชิกเนี่ยเราสมัครคลิปรายปีนะ ปกติในรายปีเนี่ยเราจะเริ่มตั้งแต่งวดแรกก็คืองวด 16 มกราคมไปสิ้นสุด 30 ธันวาคมปี 67 อันนี้สมาชิกเดิมเนี่ย สมาชิกที่ผ่านมาเนี่ย <coughs> ก็จะหมดอายุในงวดนี้นะฮะ คือ 16 มกราคม 66 นะครับมาหมด 30 ธันวาคม 66 ส่วนสมาชิกใหม่ก็จะเริ่ม ตั้งแต่ 16 กุมภาพันธ์นะฮะแต่ถ้าใครสมัคร ตั้งแต่วันนี้ก็จะได้งวด 30 ธันวาไปด้วยนะฟรีนะครับ เอาละครับตอนนี้เรามาดูหลักร้อย4ตัวนะครับจากที่ผมเรียนให้ทราบแล้วว่าผมใช้สูตรหลักร้อย สูตรหลักร้อย9ตัวกับสูตร110หน่วย66ชุดเอา มารวมกันแล้วก็มาหาตัวชนเฉพาะหลักร้อยนะเน้นเฉพาะหลักร้อย เริ่มจากปี58ที่ผมเรียนให้ทราบแล้วว่าทำไมผมใช้ปี58เป็นหลักเพราะว่าผมเริ่มทำหวยจริงๆจังๆมาก็ตั้งแต่ปี 2558จนถึงปัจจุบันก็9ปีแล้วนะ สมาชิกที่ติดตามเป็นสมาชิกมาก็คงจะทราบดีนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมจะให้ดูงวดปี58งวดที่1หลักร้อย4ตัวนะครับ ผมก็ปริ้นออกมานะฮะปริ้นมาทีละแผ่นละแผ่นมาทำให้ท่านดู นี่ปี 2558 นะเริ่มจากงวดที่ 1 ถึง 24 ถ้าเราดูเฉพาะหลักร้อย4ตัวเนี่ย ดูผมขีดขั้นสีแดงสำรองไว้นะแถวสุดท้ายเป็นสุดท้ายนี่สำรองไว้นะ เห็นว่าในปี 58 เนี่ย มันหลุด4ตัวไป1งวดคืองวดที่ 20 นะหลักร้อยคือเลข2 2 1 1เนี่ยมันไปอยู่แถวที่ 5 ถ้าท่านใช้4ตัวเท่านี้ก็จะผิดนะ แต่ทั้งหมดเนี่ยต้องเรียนให้ทราบแล้วว่ามันผิดแค่2งวดเองนะฮะ212งวดนะท่านก็ดูต่อไปนะครับ ต่อไปจะให้ดูในปี 2559 นะครับงวดที่ 25 ถึง 48 ครับนี่ปี 2559 นะครับงวดที่ 25 ถึง 48 นะครับ หลักร้อยก็จะอยู่ภายในโซน4ตัวนะครับ4แถว 1 2 3 4 นะครับ ก็ถือว่าก็โอเคอยู่นะฮะเราไม่ประมาทเราสำรองไว้5 5นะครับสำรองไว้5นะครับ ต่อไปให้ดูในงวดที่ ในปีที่3นะครับ ปี 2560 นะครับ ปี 2560 ก็คืองวดที่ 49 ถึงงวด 72 นะครับ 49 ถึง 72 ก็หลักร้อยก็อยู่ในโซน 4 ตัวนะฮะ ในโซน 4 ตัวหน้านะครับ ให้ดูสีแดงๆนี่ครับเป็นหลักร้อยนะ อยู่ในโซน 4 ตัวหน้าถ้าท่านมี 2 ตัวทัก 20 ชุดก็เอา 4 ตัวไปใส่ก็จะได้ 3 ตัวตรง 80 ชุดตรงๆนะครับ มันถ้ารวมทั้งเบิ้ลด้วยนะครับ ทีนี้วิธีทำ2ตัวท่านก็เอาหลัก10หลักหน่วยของผมเนี่ยไปจับคู่กันนะครับ เมื่อได้2ตัวมาแล้วก็เอาหลักร้อยไปวางข้างหน้าทุกตัวเลยนะฮะ สมมุติเราได้มา2ตัวบน20หางแล้วก็เอา1ไปวางนะเอา5ไปวางเอา1ไปวางเอา7ไปวางเอา8ไปวางนะก็จะได้ทั้งหมด80ชุดตรงนะครับ ต่อไปให้ดูในปีที่4นะครับ ครับอันนี้คือปีที่4นะ2562นะครับ ก็จะเห็นว่าหลักร้อยก็ยังไม่หลุดโซน4ตัวนะฮะ หลักร้อยก็ยังอยู่ในโซน4ตัวนะครับ ถ้าท่านวิ่งปักหลักในเว็บบางเว็บเขารับวิ่งปักหลักนะก็จ่าย7ต่อ8ต่อนะ วิ่งปักหลัก สมมุติว่า บางเว็บเนี่ยเขาจ่ายแล้ววิ่งปักหลักจ่าย7 7 7ต่อ7บาทแล้ว7บาทแล้วก็เอาใช่ไหม เอาวิ่งหลักปักหลักร้อยไปเลย8 6 3 5นะ4ตัวลงทุนไปสมมุติว่าตัวละ100ก็ลงทุน400ถูกมา1ถูกมาตัวเดียวนะฮะหลักร้อยต้องมาตัวเดียว <laughs> มันก็ได้7บาทนะก็จะได้กำไร4บาทเนาะ ต่อไป ให้ดูในปีที่5นะครับในปีที่5 ครับในปีที่ 5 คือ ตั้งแต่งวด 97 ถึง 120 งวด 97 ถึง 120 ก็ปี 2562 นะครับ ปี พ.ศ. 2562 ก็จะเห็นว่าหลักร้อยก็ยังสีแดงๆที่เห็นเนี่ยมันก็อยู่ในโซน 4 ตัวนะฮะยังไม่หลุดไปตัวที่ 5 นะมีเพิ่งหลุดไปครั้งเดียวนะครับในปีแรกนะครับ ในปีแรกนะครับ ต่อไปให้ดูในปีที่ 6 นะครับ ดูไปไวๆเลยนะครับ ปีที่ 6 ก็ตั้งแต่งวด 120 ถึง 141 นะครับ 120 ถึง 141 ปีนี้ปี 2563 นะโควิดระบาดมันหวยนี้หวยงวดที่จะหยุดไป 2 งวดนะ ในเดือนพฤษภาคมนะครับหยุดไป 2 งวด ก็เหลือ 21 งวดในปีนี้เหลือ 21 งวดเพราะหวย 1 ปีมี 24 งวดใช่ไหมครับ ก็หลักร้อยก็ยังเอาอยู่นะครับอยู่ในโซน 4 ตัวหน้านะครับ ต่อไปให้ดูในปี 2564 นะครับ ปีที่ 7 พ.ศ. 2564 ครับ ก็จะเห็นว่าหลักร้อยก็ยังไม่หลุดมาตัวที่ 5 เลยนะก็ยังอยู่ในโซน 4 ตัวหน้า ก็ถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้ <coughs> สูตรที่ผมนำมาใช้เนี่ยเอามาจากคลังสูตรนะฮะเป็นสูตรเก่าทั้งหมด แต่ผมเรียนให้ทราบแล้วว่าผมใช้สูตร 8 ตัวสูตร 9 ตัวนะครับขอโทษนะสูตร 9 ตัว เพราะว่าในสูตร 9 ตัวเนี่ยอย่างน้อยมันต้องติดแหละครับ นะผมได้นะใครก็ย้อนไปดูใน EP ที่ 255 กันแล้วกันนะใครเพิ่งเข้ามาดูใหม่ เพิ่งจะเห็นนะครับก็ถ้าอยากดูท่านกดติดตามไว้นะฮะกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ขอสุภาพนะครับ คอมเมนต์ขอสุภาพ นะครับถ้าท่านไม่ชอบก็ดูไปเฉยๆนะไม่ต้องมาด่ามาว่ากันนะครับ ก็ใครผมทำได้แค่นี้ว่าจริงๆนะก็ทำได้แค่นี้ โอเคนะครับต่อไปให้ดูในปีที่ 8 นะครับ ในปีที่ 8 ก็ปี 2564 นะครับ ในปีที่ 8 2564 ก็คือตั้งแต่งวด 166 ถึง 189 นะครับ นับได้ 24 งวดนะก็อยู่ในหลักร้อยก็จะอยู่ในโซน 4 ตัว ที่ผมทำไว้ 5 ตัวเนี่ยสำรองเอาไว้นะ เพราะมันอาจจะหลุดไปตัวที่ 5 มันก็มีหลุดนะฮะหลุดไป 2 งวด ในปีแรกกับปีสุดท้ายนะครับปีสุดท้ายคือในปี 2566 ที่ผมจะให้ดูต่อไปนี้นะครับ ครับปีที่ 9 ปีปัจจุบันนะครับ ปี 2566 นะครับ ก็จะมีงวดตั้งแต่ 190 ถึงงวดที่จะถึงนี้เนี่ยวันที่ 30 ธันวาคม คืองวดที่ 213 เนี่ย213 การที่ผมนับมาถึง 213 ก็คือนับตั้งแต่งวดที่ 1 ในปี 58 มานะครับ ในงวดแรกของปี 2558 ผมได้เรียนให้ทราบว่าผมทำหวยจริงๆจังๆก็ในปีนั้นนะครับ แล้วเดิมก็ใช้สูตรมือแล้วก็ตอนหลังก็มาซื้อโปรแกรมนะครับ ซื้อโปรแกรม เดิมทีเดียวผมก็เป็นคนเล่นหวยนะ <laughs> ถ้าบอกตรงๆนะครับในตอนเป็นเด็กเนี่ย ที่บ้านนอกผมบ้านอยู่บ้านนอกพ่อผมเนี่ยเป็นเขียนหวยใต้ดินส่งตลาดนะฮะ ต้องพายเรือไปส่งนะครับ พ่อผมเรียนอยู่มัธยม เวลาท่านจะเขียนหวยผมก็ต้องฉีกสมุดนะฮะ ตัดประมาณ1นิ้วนะฮะกว้าง1นิ้วแล้วก็กระดาษเอาข้าวสุกมาแปะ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 ต่อกันเขาเรียกโพยหวยนะฮะก็เขียนลงไปนะฮะแล้วก็ม้วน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  เวลาจะไปส่ง ก็ส่งกลางคืนนะครับส่งกลางคืนพายเรือไป พ่อเขาก็เอาดินหุ้มไว้เอาดินหุ้ม นะครับถามว่าทำไมเอาดินหุ้มอ่ะพายเรือแม่น้ำลึกนะ เขาบอกเผื่อตำรวจมาจะได้โยนทิ้งน้ำไปเลย <laughs> แล้วก็จำไว้เนาะ ก็เลยพอทำงานรับราชการก็ เคยคิดหวยชอบเล่นหวยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับ ก็บอกตรงๆนะครับ แล้วก็ถือเป็นการลงทุนเนาะ มันก็เล่นกันทุกคนนะฮะ นะครับ คลิปนี้ก็เหมาะสำหรับ ผู้ใหญ่นะฮะไม่เหมาะสำหรับเด็กสำหรับในปี66นี้ก็ ผิดไป1งวดนะหลุดไปอยู่ตัวที่5นะถ้าใช้5ตัวมันไม่หลุดเลยนะ เนี่ยมันออก872นะครับมันหลุดไปตัวที่5ถ้าเราใช้5ตัวเนี่ยไม่หลุดเลยนะ อันนี้เป็นผลจากการชนทั้งหมดนะเป็นการชนทั้งหมด เฉพาะหลักร้อยทั้งหมด148สูตรนะครับ ถ้าใครสนใจก็โทรมาสอบถามได้ตามเบอร์นี้ที่ให้ไว้นะครับ การนำไปใช้ก็คือนะครับ ท่านจะเอาไปประกอบกับคนอื่นก็ได้เพื่อให้น้อยลงนะครับ คนอื่นที่เขาให้หลักร้อยแม่นๆก็เอาไปชนกับเขานะครับท่านอาจจะเหลือตัวหรือ2ตัวนะครับ ก็แล้วแต่ละบุคคลนะครับ อันนี้ก็ <coughs> นำเสนอให้สมาชิกส่วนถ้าใครสนใจจะสมัครก็โทรมาเบอร์นี้นะครับโทรมาเบอร์นี้ นะครับ ก็ตามนี้นะครับก็ มีคนสมาชิกก็มาถามว่าเอาแล้วเป็นสมาชิกจะทำอะไรให้บ้างก็ขอตอบว่าข้อหนึ่งก็ให้สูตรประเภทนี้นะครับ <coughs> เพราะว่าหลายคนชอบนำสูตรต่างๆเนี่ยเอาไปคิดไปคำนวณเองก็เป็นความภาคภูมิใจของเขานะครับ เขาก็ไปเอาสูตรจากคนโน้นบ้างคนนี้บ้างเอามาผสมผสานกันแล้วก็คิดหวยออกมานะครับ ส่วนบางคนก็ไม่ต้องคิดเลยก็เอาที่ผมคิดให้นะเอาไปเล่น ก็ขอเรียนให้ทราบว่าเอาที่ผมคิดให้นะไปเล่นเพราะผมก็เล่นตรงที่ผมคิดนะฮะ <laughs> ถ้าท่านผิดผมก็คือผิดนะครับ ถามว่ามันมีผิดไหมมันก็ผิดนะมันไม่ได้ถูกตลอดนะครับ อันนี้เพียงแต่เราคัดสูตรดีๆเอามาแล้วก็มาลงมาตรวจสอบ เข้าโปรแกรมดูแล้วมาตรวจสอบดูด้วยว่ามันพอจะใช้ได้ไหม5ตัว6ตัวยอมรับได้ไหม3ตัวยอมรับได้ไหมนะครับ เมื่อเห็นมาดีก็นำมาเผยแพร่และนำมาใช้นะครับ ก็กดติดตามไหมนะฮะ YouTube บ้านหวย Channel แต่ก่อนนี้ผมทำมาเนี่ยนะฮะมันมีรายได้จากการโฆษณานะครับในแรกๆตอนหลังผมไม่ทำผิดกติกาอะไรไม่ทราบก็คงจะลืมประกาศไปว่ามันเหมาะสำหรับเด็ก YouTube เขาก็เลยตัดออกไปนะฮะมันตัดไปโดยผมไม่รู้ตัวนะผมไม่เข้าไปดู พอให้ลูกชายมาดูบอกเขาบอกว่าตัดไปนานแล้วต้องเริ่มใหม่ ตอนนี้เริ่มใหม่พอจะได้สมาชิกครบของเขาเนี่ยของเขาตามหลักเกณฑ์ของเขาที่จะรับรายได้เนี่ยมันก็ต้องมาสมาชิกเยอะ ตอนนี้สมาชิกที่ติดตาม YouTube ของผมตอนนี้บอกตรงๆมันก็มีแค่ 20,000 กว่ารายนะ เพราะว่ามันไม่เหมือนกีฬาไม่เหมือนอย่างอื่นนะฮะ ถ้ากีฬามันทั่วโลกนะฮะมันก็มีสมาชิกเป็นล้านๆนะครับ เป็นล้านๆ นะครับหรือทำอาหารนะครับทำอาหารเป็นยูทูบเบอร์อย่างเงี้ยหรือจะเห็นว่าฝรั่งมาเที่ยวประเทศต่างๆก็ทำเป็น YouTube เขามีรายได้ตรงนี้นะ คือ YouTube ก็จะแบ่งรายได้จาก สินค้าที่โฆษณามาให้เรานะ แต่ก่อนผมก็ได้เดือนประมาณ100เหรียญเขาครบ100เหรียญเนี่ยเขาก็จะโอนให้นะ100เหรียญ100 ดอลลาร์นะ ก่อนดอลลาร์ละ30 บาทแล้วก็ได้ประมาณ นะ100 ดอลลาร์ก็ 3,000 ประมาณนี้นะ โอเคนะครับอันนี้ก็คือหลักร้อย4ตัวนำไปประกอบในการเล่น3ตัวตรงนะครับ ถ้าท่านมีเลข2ตัวหลักร้อย4ตัวไปใส่ข้างหน้า ก็จะได้3ตัวตรงน้อยชุด โอเคนะครับสวัสดีครับขอให้ปี 2567 เป็นปีที่โชคดีสำหรับพวกเรานักลงทุนนะครับ ขออีกนิดนะฮะผมไม่ทราบว่าเมื่อวานเนี้ย มีสมาชิก <coughs> ชื่อ ผมนั่นชื่อไปแล้วนะ ชื่ออะไรวะ โอนเงินเข้ามานะโอนเงินเข้ามาผมไม่ทราบว่า โอนเขาต่อน่าจะเป็นต่อเขาโอนเงินเข้ามาแต่ก็เรายังไม่ทราบว่าเป็นใครเนี่ย คือสมาชิกชื่อรู้แต่ไปค้นหาใน Facebook ค้นหาใน LINE มันไม่มีชื่อนั้นเพราะว่า ชื่อ LINE กับชื่อจริงๆในบัญชีเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับเมื่อวานวันที่ใครโอนเงินเข้ามาสักตอนบ่าย 3 โมงกว่าๆนะ15 น.กว่าๆค่าสมาชิกนะ ให้บอกมาด้วยฮะผมจะได้ลงทะเบียนไว้ไม่งั้นเดี๋ยวผมไปคัดชื่อท่านออกเนี่ยเสียหายเลยนะครับ สำหรับสมาชิกเก่าที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วถ้าท่านจะต่อ ก็ให้หมดงวดนี้ไปท่านก็ต่อได้นะหรือท่านจะต่องวดนี้เลยสำหรับสมาชิกใหม่ถ้าท่านสมัครวันนี้ท่านก็จะได้วันที่30ฟรีไป1งวดนะครับ โอเคนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามาชมแล้วก็กดติดตาม นะครับ แล้วก็คอมเมนต์นะครับ ขอคอมเมนต์ด้วยวาจาที่สุภาพนะครับ ตามหลักของสุภาพชน สวัสดีครับ ขอให้ทุกคนโชคดีในปี 2567 ที่จะถึงนี้นะครับ